ออกมาแล้วเฮ้ยรามสูรปราบไอ้กุดหางกุนก็ที่เป็นสายล่อฟ้า แพ้ข้างบนมันจะชนข้างล่าง มันทำทุกทางเพื่อให้ได้นั่งสภา พวกตัวโกงยกขโยงทำวุ้น ต้องเจอรามสูรฟันด้วยขวานฟ้า ค้านทุกเรื่องไม่เคยพลาดขนาดภัยธรรมชาติบอกไม่แก้ปัญหา พวกล่อฟ้ากูจะพาแหลกให้แก้วหูมันแตก ให้มันเลิกซา เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดี เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดีก็ตาลปัดตรวจผีถมน้ำลายขึ้นฟ้า โง่แก้มหญิงตะกละแก้มโกงทำไมเห็นโลงมันก็ไม่ลังน้ำตา ตายไปแล้วตั้งหลายพันคนบ้านเองทั้งนั้นทำไมไม่แก้ปัญหา เป็นสอสอได้แต่คอยเอาปากเดินเหมือนหอยคอยแต่นั่งอิจฉา ไอ้พวกดอกไม่มีเตอร์ วิจารณ์เพอเจอทำเป็นออกมาซา แพ้ผู้หญิงแล้วก็ยิ่งช้ำพวกหัวงอกหัวดำก็รุมยำรุมว่า ชนะเป็นแม่คนแพ้เป็นเปรต ชนะเป็นแม่คนแพ้เป็นเปรตค้านแต่เรื่องทุเรศน่าสมเพชเวทนา <laughs> แม่งค้านทุกเรื่อง ออกมาแล้วเฮ้ยรามสูรปราบไอ้กุดหางกุลก็ที่เป็นสายล่อฟ้า แพ้ข้างบนมันจะชนข้างล่าง มันทำทุกทางเพื่อให้ได้นั่งสภา พวกตัวโกงยกขโยงทำวุ้น ต้องเจอรามสูรฟันด้วยขวานฟ้า ค้านทุกเรื่องไม่เคยพลาดขนาดภัยธรรมชาติบอกไม่แก้ปัญหา พวกล่อฟ้ากูจะพาแหลกให้แก้วหูมันแตก ให้มันเลิกซา เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดี เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดีก็ตาลปัดตรวจพี่ถมน้ำลายขึ้นฟ้า
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับวันนี้เราจัดรายการรามสูรนะ ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเป็นการจัดแรลลี่ตามหาฆาตกรใจหมาสั่งฆ่าประชาชน ผมกับรามสูรพายัพ ปั้นเกตุได้มาดีใจครับนึกว่าคนจะมาสัก1,000 2,000 คนนี่มาเป็นหมื่นนะมาเป็นหมื่นน่าจะหมื่นกว่า 20,000 นะฮะนะรถมากันเต็มหมดเลยนี่คือคนเสื้อแดงครับเราต้องการฟ้องสังคมฟ้องประชาชนว่าฆาตกรใจหมาที่มันสั่งฆ่าประชาชนเนี่ยมันยังไปบอกว่าคนเสื้อแดงฆ่ากันเองนะหรือคนเสื้อชายชุดดำมาฆ่าซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับชายชุดดำมันก็พวกทหารนี่แหละหรือชายที่รัฐบาลเป็นคนเอามานะครับ ทราบว่าเข้าไปในลาบ11แต่งจับตัวออกมาอ้าวข้างในเป็นชุดทหารไม่ใช่เหรือพวกเดียวกันเองทั้งนั้นนะครับวันนี้เราเลยจัดแรลลี่เพื่อฟ้องประชาชนนะครับและตามหาฆาตกรใจหมาครับคาดว่าเจอครับเดี๋ยวเราก็จะไปวางพวงหรีดนะจุดที่มีการตายกันแล้วก็จะตะโกนว่าที่นี่มีคนตายที่นี่มีคนตายแล้วก็บอกว่า ฆาตกรใจหมาสั่งฆ่าประชาชน99ศพกลางใจเมืองหลวงนี่แหละครับแทงใจดำแทงใจดำไอ้ฆาตกรใจหมาอย่างแน่นอนแล้วก็จะตามจับฆาตกรได้ในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนครับเราเชื่อมั่นครับเพราะว่าคนแสดงเยอะครับวันนี้เป็นหมื่นฮะหมื่น 20,000 คนเนี่ยเดี๋ยวก็ชี้จนเจอแล้วครับนะหลายคนก็มีรูปเราไม่รู้ว่าเป็นใครอะแต่เราเชื่อมั่นว่า จะมีพลเมืองดีบอกกับเราว่าใครคือฆาตกรตัวจริงครับพวกเราเองนะฮะเราเองไม่ได้ถ่ายทอดสดแต่เราจะตัดเป็นช็อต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 ไปนะครับแต่ละจุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบ้างที่สี่แยกคอกวัวบ้างที่โรงเรียนสตรีวิทยาที่มีการนายวสันต์ผู้ทองโดนยิงตายนะครับนักข่าวญี่ปุ่นโดนยิงตายน้องเชอตายที่ซอยรางน้ำเสแดงตายที่บริเวณอนุสาวรีย์รัชกาลที่6นะครับหรือน้องเกตตายในวัดปทุมแล้วเราก็จะไปหานางพยาบาลใจเด็ดที่ยืนสู้กับอาวุธปืนโดยไม่กลัวเลยนะครับเราจะไปให้กำลังใจกันเราจะไปทั้งหมด9จุดครับแรลลี่ไปจะเสร็จสิ้นประมาณ5 โมงเย็นนะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องได้ฟังเชิญชมรายการรามสูรนะครับ นอกสถานที่นะครับอาจจะติดขัดบ้างอาจจะด้านบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่นี่มาจากหัวใจของคนเสื้อแดงมาจากหัวใจของรามสูรมาจากหัวใจของนปช.ครับ
ออกมาแล้วเฮ้ยรามสูรปราบไอ้กุดหางกุลก็ที่เป็นสายล่อฟ้า แพ้ข้างบนมันจะชนข้างล่าง มันทำทุกทางเพื่อให้ได้นั่งสภา พวกตัวโกงยกขโยงทำวุ้น ต้องเจอรามสูรฟันด้วยขวานฟ้า ค้านทุกเรื่องไม่เคยพลาดขนาดภัยธรรมชาติบอกไม่แก้ปัญหา พวกล่อฟ้ากูจะพาแหลกให้แก้วหูมันแตก ให้มันเลิกซา เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดี เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดีก็ตาลปัดตรวจผีถมน้ำลายขึ้นฟ้า โง่แก้มหญิงตะกละแก้มโกงทำไมเห็นโลงมันก็ไม่ลังน้ำตา ตายไปแล้วตั้งหลายพันคนบ้านเองทั้งนั้นทำไมไม่แก้ปัญหา เป็นสอสอได้แต่คอยเอาปากเดินเหมือนหอยคอยแต่นั่งอิจฉา ไอ้พวกดอกไม่มีเตอร์
วันนี้ขบวนเราจึงยาวเหยียด
วิจารณ์เพอเจอทำเป็น
นี่เราจำกัดอยู่แค่200 คัน ดันมาพันกว่าคันเข้าไปแล้ว แถมที่ดักรอข้างหน้ายังมาไม่ทันยังรอสมทบอีก นับร้อยคัน พี่น้องทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายวันนี้ ขบวนที่นำหน้า คือขบวนมอเตอร์ไซค์ ทีแรกผมจะขับเองผมกลัวว่าจะชนพวกเรากันเอง เลยไม่กล้าขับต้องซ้อนท้ายใจจะไปกับพี่น้องด้วย เราจะไปกัน9จุดนะครับ 1เริ่มจากนี่อนุสาวรีย์ร.5 2ตายคนแรกตอน5 โมงเช้า หน้ากองทัพภาคที่1 3สี่แยกคอกวัว 4ผ่านฝันฟ้า 5ล้างน้ำ 6 6ที่ไหนวะเนี่ย นะ ราชประสงค์ บอนไก่ แล้วก็ ที่ วัดปทุม แล้วจบลงที่ศาลาแดงที่เสแดงถูกยิงตาย นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไปกัน9จุดนี้ และไปถึง เราก็จะวางหลีดให้กับฆาตกรใจหมา ที่สั่งฆ่าประชาชน99ศพกลางเมืองหลวง แล้วก็ร้องตะโกนพร้อมกันว่าที่นี่มีคนใจหมาสั่งฆ่าประชาชนกลางเมืองหลวง เป็นภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษและภาษาอิตาลี เพราะฉะนั้นใครมีเมียเป็นคนอิตาลีอย่าลืมพูดภาษาอิตาลี ใครมีเมียเป็นญี่ปุ่นพูดภาษาญี่ปุ่น ภาษาลาวพูดได้เล็กน้อย นะครับพี่น้องครับ นี่ประสานงานทำได้พจน์ได้ยัง แต่ว่าพี่สาวผมมาแล้ว วันนี้ทิ้งผัวมาเลยพี่ดารณีกิจบุญญาลัยครับพี่น้องครับ เอาละ ใครยาวพี่ดานีขึ้นท้อนท้าย
มีแล้วค่ะมีรถ
อ๋อมีแล้วใช่ไหมพี่นะปลอดภัยนะพี่นะ
เตรียมรถมาเรียบร้อยแล้ว
หนุ่มที่นี่เขาอยากให้พี่ซ้อนท้ายทุกคน
ออกมาแล้วเฮ้ยรามสูรปราบไอ้กุดหางกุนก็ที่เป็นสายล่อฟ้า แพ้ข้างบนมันจะชนข้างล่าง มันทำทุกทางเพื่อให้ได้นั่งสภา พวกตัวโกงยกขโยงทำวุ้น ต้องเจอรามสูรฟันด้วยขวานฟ้า คานทุกเรื่องไม่เคยพลาดขนาดภัยธรรมช บอกไม่แก้ปัญหา พวกล่อฟ้ากูจะพาแหลกให้แก้วหูมันแตก ให้มันเลิกซา เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดี เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดีก็ตาลปัดตรวจพีถมน้ำลายขึ้นฟ้า โง่แก้มหญิงตะกละแก้มโกงทำไมเห็นโลงมันก็ไม่ลังน้ำตา ตายไปแล้วตั้งหลายพันคนบ้านเองทั้งนั้นทำไมไม่แก้ปัญหา เป็นสอสอได้แต่คอยเอาปากเดินเหมือนหอยคอยแต่นั่งอิจฉา ไอ้พวกดอกไม่มีเตอร์ วิจารณ์เพอเจอทำเป็นออกมาซา แพ้ผู้หญิงแล้วก็ยิ่งช้ำพวกหัวงอกหัวดำก็รุมยำรุมว่า ชนะเป็นแม่คนแพ้เป็นเปรต ชนะเป็นแม่คนแพ้เป็นเปรตค้านแต่เรื่องทุเรศน่าสมเพชเวทนา <laughs> แม่งค้านทุกเรื่อง
ชอบมากชอบความจริงชอบรักความจริงรักยุติธรรมรักทุกอย่างให้เป็นที่ว่าให้มันยุติธรรมแบบ ไม่มีสองมาตรฐานไม่มีสองแง่สองมุมไม่มีลับลมคมในความจริง ก็อยากจะได้ประชาธิปไตยคืนมาเท่านั้นเอง ให้พี่น้องเราได้ความยุติธรรม ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดคนทำผิดแต่ไม่มีความผิดมันใช้ไม่ได้ ไอเราทำดีแต่ก็ไม่ได้ดีไอคนทำไม่ดีกลับได้ดีไม่ชอบคือไม่ต้องให้ใครยุยงแต่เราอ่ะเรามองด้วยตาฟังด้วยหู คือมันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง
ออกมาแล้วเฮ้ยรามสูรปราบไอ้กุดหางกุนก็ที่เป็นสายล่อฟ้า แพ้ข้างบนมันจะชนข้างล่าง มันทำทุกทางเพื่อให้ได้นั่งสภา พวกตัวโกงยกขโยงทำวุ้น ต้องเจอรามสูรฟันด้วยขวานฟ้า ค้านทุกเรื่องไม่เคยพลาดขนาดภัยธรรมชาติบอก
ก็แบบว่าไอ้ขอให้ไอ้แบบว่าไอ้ยุติธรรมแล้วความจริงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่ามาพูดโกหกอะไรบ้างไม่ชอบค่ะ แบบว่าสิ่งที่เขาพูดนี่เป็นความโกหกทั้งนั้นเลย แต่ว่าไอ้ที่ว่าเขาทำเนี่ยทำจริงทำอะไรจริง ๆเขาทำเราพวกเราจริง ๆอ่ะแบบว่ามันเป็นโกหกตอแหลไปเลยไงไม่ชอบเลยอ่ะ
เพราะตลอดเวลาของเรามันสองมาตรฐาน
อ่า อ่า
double standard มาตลอดเลย
ใช่ อ่า
เพราะพวกเราถูกรังแกมาตลอด
ใช่
ทำอะไรก็ผิดไปหมด ใช่ไหมคะ
อ่า
พี่เป็นแฟนรายการรามสูรหรือเปล่าครับ
ฟังค่ะ
พี่ช่วยออกความเห็นเรื่องเกี่ยวกับรายการหน่อยครับ
จัดได้รายการได้ดีค่ะ
เขาจะจัดดีค่ะ จัดได้ดีดูทุกวันละค่ะก็ให้จัดรายการตอนนี้ไปเรื่อยๆค่ะหมายว่า
ตลอดไปแล้วเป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะเสื้อแดงเรารักกันอยู่แล้วไม่มีคำว่าแตกแยกค่ะ
ความเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ
ออกมาแล้วเฮ้ยรามสูรปราบไอ้กุดห่างกุลก็ที่เป็นสายล่อ
อ๋อผมให้จะได้ให้รู้ว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไง เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย คราวที่ยิงกันที่สวนลุมพินีผมก็อยู่ ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันทารุณเกินไป มันโหดร้ายมาก ผมก็ดูรามสูรท่านไวพจน์ ผมก็ดูท่านก็เชิญชวนเราก็เห็นว่ามันเป็น สิ่งที่เราจะต้อง ประชาชนคนหนึ่ง เราจะต้องดูแลพวกพ้องน้องพี่เราที่เสียชีวิต แล้วก็ไอ้พวกสัตว์นรกพวกนั้นเนี่ย มันโกหกทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จัด แรลลี่ครั้งนี้ถือว่า เป็นการจัดที่ดีมาก เพื่อจะได้สื่อให้ประชาชนทั้งหลายได้รู้ว่าคนเราเนี่ยมันก็มีหัวจิตหัวใจ ไม่ใช่คนตายคุณยังมาซ้ำเติมเขา มันฆ่าคนมันก็ไม่ขอโทษไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นไปโทษคนนู้นโทษคนนี้โทษอะไรต่ออะไรมีที่ไหนชายชุดดำ เสื้อแดงจะยิงกันเองมันเป็นไปไม่ได้ มัน impossible ทั้งนั้นเลย ถ้าเผื่อว่าเป็นจริง คุณเนี่ยมาถูกยิงญาติพี่น้องคุณมาถูกยิงอย่างนี้นะแล้วคุณแล้วใครมาว่า แล้วคุณไม่รับผิดชอบเนี่ยแล้วมาโทษคนนู้นคนนี้เขายิงเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงมั่งไอ้คนสั่งฆ่าไอ้สองตัวหมาตัวสองหมาตัว ไอ้หมาสองตัวเนี้ย
พี่คิดว่าแรลลี่ครั้งนี้พี่คิดว่าจะมีผลอะไรบ้างครับ
มีผลเยอะฮะเพื่อให้ประชาชนเขาได้รู้ว่าไอ้ตัวการจริงๆอ่ะมันคือใคร ใช่ไหม คือว่าที่มันโกหกตอแหลมาตลอดเนี่ยเมื่อจะเอาตัวรอดเพราะมันจวนตัวเต็มทนแล้ว แล้วก็ยังมีพวกสนับสนุนคือพวกไอ้พวกบ้าบอคอแตกไอ้พวก ไอ้พวกไอ้สนามม้าสนามเม้ออะไรเนี่ยผมไม่เห็นด้วย
พี่เป็นแฟนรายการรามสูรหรือเปล่าครับ
ผมดูประจำ คือท่านพายัพกับ ท่านไวพจน์เนี่ยท่านเป็นคนจริงจัง พูดจาตรงไปตรงมา แล้วก็พูด ตามที่พูดมาเนี่ยเพราะท่านก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ ท่านไวพจน์ก็เป็นคนพูดประกาศอยู่ว่าอย่ายิงประชาชนอย่ายิงประชาชน ท่านก็พูดจริงเพราะว่าผมก็อยู่ในตรงในเหตุการณ์วันนั้นด้วย เป็นรายการที่ดีและได้สื่อให้คนทั่วๆไปเนี่ยได้รับทราบว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงอ๋อก็ฝากขอให้รามสูรก็ ลำขวานสู้มันต่อไปแล้วนะไม่ต้องไปกลัวใครไม่ต้องไปกลัวใครทั้งสิ้น ก็ฝากให้กำลังใจท่านด้วยฮะ
ออกมาแล้วเฮ้ยรามสูรปราบไอ้กุดหางกุลก็ที่เป็นสายล่อฟ้า แพ้ข้างบนมันจะชนข้างล่าง มันทำทุกทางเพื่อให้ได้นั่งสภา พวกตัวโกงยกขโยงทำวุ้น ต้องเจอรามสูรฟันด้วยขวานฟ้า ค้านทุกเรื่องไม่เคยพลาดขนาดภัยธรรมชาติบอกไม่แก้ปัญหา พวกล่อฟ้ากูจะพาแหลกให้แก้วหูมันแตก ให้มันเลิกซา ออกมาแล้วเฮ้ยรามสูรปราบไอ้กุดหางกุลก็ที่เป็นสายล่อฟ้า แพ้ข้างบนมันจะชนข้างล่าง มันทำทุกทางเพื่อให้ได้นั่งสภา พวกตัวโกงยกขโยงทำวุ้น ต้องเจอรามสูรฟันด้วยขวานฟ้า ค้านทุกเรื่องไม่เคยพลาดขนาดภัยธรรมชาติบอกไม่แก้ปัญหา พวกล่อฟ้ากูจะพาแหลกให้แก้วหูมันแตก ให้มันเลิกซา เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดี เก่งฉลาดนักปราชญ์ปากดีก็ตาลปัดตรวจผีถมน้ำลายขึ้นฟ้า โง่แก้มหญิงตะกละแก้มโกงทำไมเห็นโลงมันก็ไม่ลังน้ำตา ตายไปแล้วตั้งหลายพันคนบ้านเองทั้งนั้นทำไมไม่แก้ปัญหา เป็นสอสอได้แต่คอยเอาปากเดินเหมือนหอยคอยแต่นั่งอิจฉา ไอ้พวกดอกไม่มีเตอร์ วิจารณ์เพอเจอทำเป็นออกมาซ่า แพ้ผู้หญิงแล้วก็ยิ่งช้ำพวกหัวงอกหัวดำก็รุมยำรุมว่า ชนะเป็นแม่คนแพ้เป็นเปรต ชนะเป็นแม่คนแพ้เป็นเปรตค้านแต่เรื่องทุเรศน่าสมเพชเวทนา <laughs> แม่งค้านทุกเรื่อง